สู้ไม่ไหวแล้วชาวสวนเทมังคุดหลายร้อยกิโลทิ้ง ประชดราคาต่ำกิโลกรัมละ 5 บาท สกิดรัฐบาลช่วย เมื่อวันที่ 2 กันยายนผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อช่วงเย็นของวันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมา มีเกษตรกรชาวสวนมังคุดในจังหวัดนครศรีธรรมราชทยอยนำตะกร้ามังคุดมาเทที่บริเวณหน้าถนนสายหลัก ตรงหน้าที่ว่าการอำเภอพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมชูป้ายประจานราคามังคุด เรียกร้องให้รัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือชาวสวน หลังราคาผลผลิตตกต่ำเหลือกิโลกรัมละ 5-8 บาท สาเหตุเป็นเพราะพ่อค้าคนกลางกดราคา จึงอยากให้ผู้ว่าราชการจังหวัดรัฐบาลเข้ามาช่วยแก้ไขอย่างจริงจัง ขณะที่ชาวสวนรายหนึ่งเล่าว่า วันนี้ลงจีนออกรับซื้อมังคุดเกลื่อนเป็นว่าเล่น ถึงขั้นจ้างทีมงานของตนเอง แล้วบอกจะให้ค่าจ้างราคา 2 บาทต่อกิโลกรัม แต่ต้องรับซื้อในราคาที่ลงกำหนดทำให้เกษตรกรต้องจำใจขาย ท้ายที่สุดวันนี้